สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแอมอีกครั้งนะคะ ในการเตรียมความพร้อม RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูแอมจะพาเด็กๆมาทำแบบทดสอบนะคะ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆดูตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะมาอ่านรู้เรื่องคำนะคะ เราจะตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ให้นักเรียนนำตัวอักษรนะคะ มาเติมใต้ภาพนะคะ โดยให้มีความสัมพันธ์กันจากกับคำที่กำหนดให้นะคะ หนึ่งคำต่อหนึ่งภาพ เราจะไปกันเลยนะคะ อ่า ดูภาพได้เลยนะคะ ภาพจะมีทั้งหมด สิบสอง ภาพ แต่ข้อสอบเรามี สิบ ข้อนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจะมีตัวลวงนักเรียนอยู่ จะมีภาพที่ลวงนักเรียนอยู่ สอง ภาพนะคะ ดูดีๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ลูกเสือ นักเรียนคิดว่า ภาพไหนเป็นภาพลูกเสือคะ ดูดีๆนะคะ คำตอบก็คือ ข้อ คอควายค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ข้อสอง ไอศกรีม ไอศกรีมคือรูปไหนคะ ไอศกรีมก็คือไอติมนั่นเองนะคะ ไอศกรีมก็คือรูปที่ รูปที่ ข้อกอไก่ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม ชมพู่นะคะ ชมพู่คือรูปไหนคะ เรียนเห็นหรือยังเอ่ย ตอนนี้ครูแอมเห็นแล้วนะคะว่าชมพู่คือรูปไหน ชมพู่ก็คือ ชมพู่ก็คือรูป ชอช้างค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีคือรูปไหนคะ กะหล่ำปลีก็คือ รูป ข้อ จอจานค่ะ ข้อจอจานนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ สิงโต สิงโตอยู่ที่ไหนนะ ไหนใครเห็นสิงโตแล้วเอ่ย สิงโตอยู่ที่ข้อ ข้อชอเชอค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะไปต่อในข้อหกกันเลยนะคะ ข้อหกก็คือลูกชิ้น นักเรียนเห็นลูกชิ้นหรือยังคะ ลูกชิ้นอยู่ที่ไหนคะ ลูกชิ้นอยู่ที่ ข้อ ขอ ไข่ค่ะ ข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ดินสอ ดินสออยู่ตรงไหนนะ ไหนใครเห็นดินสอแล้ว ดินสออยู่ที่ข้อ ชอ ชิงค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นไม้ ไหนใครเห็นต้นไม้แล้ว ดูซิดูซิสิบสองรูปนี้มีต้นไม้อยู่ตรงไหนนะ ต้นไม้อยู่ที่ข้อ ข้อ ยอผู้หญิงค่ะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ รถไฟ รถไฟหน้าตาเป็นยังไงนะ ไหนใครรู้จักรถไฟบ้าง รถไฟอยู่ที่ข้อ ข้อ ข้ององูค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะคะ ข้อสิบ ไข่ดาว ไข่ดาวอยู่ตรงไหนนะ ไข่ดาวอยู่ที่ข้อ ข้อ ตอปตากค่ะ เด็กๆเขียนตอปตักให้ถูกนะคะ ตอปตักจะต้องมีสองหยัก ถ้าหนูมีหยักเดียวเขาจะกลายเป็นดอชดานะคะ เพราะฉะนั้นเขียนต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ เราจะไปต่อกันในตอนที่สองเลยค่ะ ตอนที่สอง การเล่าเรื่องจากภาพ และการอ่านรู้เรื่องประโยค ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเล่าเรื่องจากภาพโดยการเขียนสื่อสาร ด้วยคำและประโยคง่ายๆ ให้ได้ใจความ อันนี้ก็ข้อละสองคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกเขียนประโยคที่ง่าย สั้นได้ใจความนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อสิบเอ็ด นักเรียนจะต้องดูภาพดีๆว่าภาพนี้น่าจะหมายถึงสถานที่ใด ภาพนี้ก็มีสัตว์มากมาย สัตว์แต่ละตัวก็จะอยู่ในกรงหรือในคอกของเขา แล้วก็มีคนให้อาหารกระต่าย สถานที่นี้น่าจะเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมคะเด็กๆ สวนสัตว์เนี่ยเราจะแต่งประโยคเกี่ยวกับสวนสัตว์ว่ายังไงดีนะ เราจะแต่งประโยคจากภาพได้ว่า ฉันไปสวนสัตว์ พี่ไปสวนสัตว์ น้องไปสวนสัตว์ เพื่อนไปสวนสัตว์ หรือฉันให้อาหารกระต่าย พี่ให้อาหารกระต่าย น้องให้อาหารกระต่าย เพื่อนให้อาหารกระต่าย ประมาณนี้นะคะ เอาคำที่เด็กๆเขียนได้แล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะ เราจะไปต่อกันในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือ รูปของเขาจะเป็นรูป น่าจะเป็นที่ไหนคะเด็กๆ คุณครูว่าน่าจะเป็นทุ่งนา เพราะว่ามีชาวนา มีควาย มีหุ่นไล่กาใช่ไหมคะ เราจะแต่งประโยคได้ว่า พ่อเป็นชาวนา ตาเป็นชาวนา ปู่เป็นชาวนา ลุงเป็นชาวนา หรือฉันไปทุ่งนา ฉันไปเลี้ยงควาย หรือฉันอาจจะไปดูหุ่นไล่กาก็ได้ ถ้าเด็กๆเขียนคำว่าหุ่นไล่กาได้ ก็เขียนคำว่าหุ่นไล่กามาได้นะคะ แต่งประโยคประมาณนี้นะคะ เราจะไปต่อกันในข้อสิบสามค่ะ ข้อสิบสาม เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่มีคนหลายคนช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันทำความสะอาด บริเวณสนาม หรืออาจจะเป็นสวนสาธารณะก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถแต่งประโยคได้ว่า เด็กๆช่วยกันเก็บขยะ ฉันและเพื่อนช่วยกันเก็บขยะ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่า พี่พาน้องไปเก็บขยะ หรือคุณครูพานักเรียนไปเก็บขยะก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปข้อสิบสี่ค่ะ ข้อสิบสี่ เราดูภาพแล้ว ภาพนี้น่าจะเป็นที่โรงเรียน เพราะอะไรคะ เพราะมีเสาธง มีอาคารเรียน แล้วก็มีคุณครูถือกล่องของขวัญ มีเด็กกำลังยกมือไหว้ นักเรียนสามารถแต่งประโยคได้ว่า ฉันได้รับรางวัลหน้าเสาธง หรือคุณครูให้ของขวัญฉัน หรืออาจจะเป็นคุณครูให้ของขวัญเพื่อนก็ได้เช่นกันค่ะ แต่งประโยคประมาณนี้นะคะ เราจะไปต่อกันในหน้าสิบห้าค่ะ หน้าสิบห้าก็คือ เออโทษค่ะไม่ใช่หน้าสิบห้าข้อสิบห้าก็คือมีรูปคุณตาหรือรูปคนแก่นะคะกำลังถือหนังสือนะคะแล้วก็มีเด็กๆนะคะ นั่งล้อมล้อมล้อมคุณตาอยู่นะคะเราอาจจะแต่งประโยคได้ว่า ตาเล่านิทานให้หลานฟังปู่เล่านิทานให้หลานฟัง หรือคุณตาอ่านหนังสือให้หลานหลานฟังก็ได้เหมือนกันนะคะ ฉันชอบฟังคุณตาเล่านิทานหรือฉันชอบฟังคุณปู่อ่านหนังสือก็ได้เช่นกันค่ะ เราจะไปต่อกันในตอนต่อไปเลยนะคะก็คือข้อสิบหกถึงยี่สิบห้าให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วตอบคำถามโดยทำเครื่องหมายกากบาททับตัวเลือก ที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวอันนี้ก็ข้อละสองคะแนนเช่นกันนะคะคราวนี้จะเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบแล้วนะคะ นักเรียนมาดูข้อสิบหกเลย เต้กับโต้งฝึกเล่นฟุตบอลทุกวันเพราะใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลที่เก่งเหมือนต้อม ใครเป็นนักฟุตบอล นักเรียนคิดว่าใครเป็นนักฟุตบอลคะข้อหนึ่งเต้ข้อสองโต้งข้อสามต้อม คำตอบก็คือข้อสามต้อมค่ะ เก่งมากเลยนะคะต่อไปข้อสิบเจ็ดค่ะ ชาลีมีแม่เป็นครูแต่เขาชอบเล่นจับผู้ร้ายส่วนน้องชายชอบเล่นขายของ โตขึ้นชาลีน่าจะเป็นอะไรคะข้อหนึ่งพ่อค้าข้อสองตำรวจข้อสามคุณครูเด็กๆคิดว่าชาลีน่าจะอยากเป็นอะไรคะลูก คำตอบก็คือตำรวจค่ะ ทำไมถึงตอบตำรวจนั่นเหรอคะก็เพราะว่าเขาชอบเล่นจับผู้ร้ายไงคะ อ่าเราไปต่อกันในข้อสิบเจ็ดค่ะเออข้อสิบแปดค่ะขอโทษค่ะข้อสิบแปดน้องกิ่งน่ารักทักทายยิ้มไหว้แถมมีน้ำใจให้คนรอบข้างบทร้อยกรองนี้บอกถึงเรื่องใดข้อหนึ่งรูปร่าง ข้อสองท่าทางข้อสามนิสัย นักเรียนคิดว่าเขาบอกถึงเรื่องอะไรคะ คำตอบก็คือ นิสัยค่ะ เก่งมากเลยนะคะคำตอบก็คือนิสัยค่ะ ต่อไปข้อสิบเก้าค่ะ เวลาตอนสายวัวควายเล็มหญ้ามองเห็นหมู่ปลาฝูงกาโบยบิน สัตว์ชนิดใดกำลังกินอาหารข้อหนึ่งควายข้อสองปลาข้อสามกาเด็กๆคิดว่าอะไรกำลังกินอาหารอยู่คะ คำตอบก็คือ ควายค่ะ ทำไมถึงตอบควาย เพราะว่าคำว่าเล็มหญ้าของควายก็คือเขากำลังกินอาหารนั่นเองนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบเลยค่ะ หยิบจับสิ่งของ ต้องวางเป็นที่ หาง่ายดูดี เรียบร้อยงามตา นักเรียนคิดว่า บทร้อยกลองนี้กล่าวถึงเรื่องใด ข้อหนึ่ง ความเป็นระเบียบ ข้อสอง ความรับผิดชอบ ข้อสาม ความสวยงาม เด็กๆคิดว่าเขาน่าจะพูดถึงเรื่องอะไรคะ เขาน่าจะพูดถึงเรื่อง ความเป็นระเบียบค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อยี่สิบเอ็ดค่ะ จอมวิ่งเร็วกว่าเจม แต่ช้ากว่าโจ ใครวิ่งเร็วที่สุด หนึ่ง จอม สอง เจม สาม โจ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ใครวิ่งเร็วที่สุดนะ คนที่วิ่งเร็วที่สุดก็คือ โจค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบสองค่ะ ข้อยี่สิบสอง แก้ว ลำดวน เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ส่วนพวงแสด ทานตะวัน มีสีสันสวยงาม ดอกไม้ชนิดใดนะคะ ที่มีกลิ่นหอมเหมือนกัน ข้อหนึ่ง ลำดวน พวงแสด ข้อสอง แก้ว ทานตะวัน ข้อสาม ลำดวน แก้ว นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คำตอบก็คือ ลำดวนแก้วนั่นเองนะคะ ลำดวนแก้วหรือแก้วลำดวนก็เหมือนกันนะคะ แค่สลับที่กัน เก่งมากเลยนะคะ อ่ะเราจะไปต่อกันในข้อยี่สิบสามค่ะ สถานที่แห่งหนึ่งต้องการงดใช้เสียงจากข้อความนี้เราควรจะใช้ป้ายใดนะคะ นักเรียนดูป้ายเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง หรือข้อสามคะ นักเรียนคิดว่าถ้าต้องการงดใช้เสียงไม่ต้องการใช้เสียง เราควรจะใช้ป้ายใดคะ คำตอบก็คือ ข้อหนึ่งค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อที่ ยี่สิบสี่ ยุ้ยและเพื่อนเดินผ่านอาคารเรียนที่กำลังก่อสร้าง มองเห็นป้ายนี้ ยุ้ยควรทำอย่างไรคะ ข้อหนึ่ง เดินเข้าไปใกล้ๆ ข้อสอง เดินเลี่ยงออกไป ข้อสาม เดินไปดูกับเพื่อน ถ้านักเรียนเป็นยุ้ยนักเรียนจะทำยังไงคะ คำตอบก็คือ ต้องเดินเลี่ยงออกไปนะคะ เก่งมากค่ะ เราจะไปกันในข้อ ยี่สิบห้า เลยค่ะ สุดาขี่จักรยานไปตลาด เมื่อไปถึงตลาดต้องการจอดรถ สุดาควรหาป้ายใด หนึ่ง สอง หรือสาม ถ้านักเรียนเป็นสุดา นักเรียนจะมองหาป้ายไหนคะ คำตอบก็คือ ข้อที่สามค่ะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าเราขี่จักรยานไปนะคะ เราจะต้องมองหาป้ายที่สาม ถ้าเรานำรถยนต์ไปเรามองหาป้ายแรก ถ้านำรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมองหาป้ายที่สองนะคะ แต่อันนี้เราขี่จักรยานเราก็ต้องมองหาป้ายที่สามนะคะ เราจะไปต่อกันในข้อถัดไปเลยนะคะ ตอนที่สาม การอ่านรู้เรื่องข้อความ ตอบคำถามข้อ ยี่สิบหก ถึงข้อ สามสิบ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว อันนี้ก็ข้อละสองคะแนนเช่นกันนะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก พ่อพาเป้กับเพื่อนๆไปเล่นว่าวที่สนาม ในวันที่ลมแรงมาก ทำให้เชือกขาด ว่าวลอยไปติดกิ่งไม้ พ่อควรทำอย่างไร ข้อหนึ่ง บอกให้เป้ปีนขึ้นไปเก็บว่าว ข้อสอง ช่วยเก็บว่าวให้ โทษค่ะ ช่วยเก็บว่าวลงมาให้เป้ ข้อสาม ทำโทษเป้กับเพื่อนๆ นักเรียนคิดว่าคุณพ่อจะทำข้อไหนคะ หนึ่ง สอง หรือสาม คำตอบก็คือ ข้อสองค่ะ คุณพ่อจะต้องช่วยเก็บว่าวลงมาให้เป้นะคะ เพราะถ้าให้เป้ปีนขึ้นไปเก็บว่าวเอง เป้อาจจะตกลงมาได้ แล้วก็ไปลงโทษเป้กับเพื่อนๆก็ไม่ถูก เพราะว่าไม่ใช่ความผิดของเขานะคะ ลมมันแรง เชือกว่าวก็ต้องขาดได้นะคะ คุณพ่อก็จะต้องช่วยเก็บว่าวลงมาค่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หมีตัวหนึ่งหิวโซ มันมองเห็นรังผึ้งบนต้นไม้ จึงปีนขึ้นไปดึงรังผึ้งลงมาทันที จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหมีตัวนี้เป็นอันดับแรกคะ หนึ่ง โดนผึ้งต่อย สอง ได้กินน้ำผึ้ง สาม พลัดตกต้นไม้ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหมีคะ คำตอบก็คือ โดนผึ้งต่อยค่ะ เจ้าหมีต้องโดนผึ้งต่อยแน่ๆค่ะ เพราะว่าปีนขึ้นไปแล้วดึงรังผึ้งทันทีนะคะ นักเรียนก็ไม่ควรทำนะคะ ถ้าเจอรังผึ้งก็ไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะ ต่อไปข้อยี่สิบแปดค่ะ มะปรางเจอเงิน ตอนเดินกลับบ้าน ครุ่นคิดไม่นาน รีบเก็บทันที เอาไว้ใช้เอง เกรงจะไม่ดี จึงหาวิธีคืนให้เจ้าของ มะปรางเป็นตัวอย่างในเรื่องใด ข้อหนึ่ง ความรับผิดชอบ ข้อสอง ความซื่อสัตย์ ข้อสาม ความมีวินัย นักเรียนคิดว่ามะปรางเป็นตัวอย่างในเรื่องไหนได้คะ คำตอบก็คือ ความซื่อสัตย์ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เมื่อเราเก็บของคนอื่นได้ เราก็ควรจะคืนเจ้าของเขาไปนะคะ ต่อไปข้อยี่สิบเก้าค่ะ แม่แมวกำลังจะจับหนูกิน ขณะนั้นมันมองเห็นลูกหนูตัวเล็กๆเดินตามแม่หนูมา แม่แมวจึงเปลี่ยนใจเดินหนีไป อะไรทำให้แม่แมวเดินหนี ข้อหนึ่ง มีน้ำใจ ข้อสอง มีเมตตา ข้อสาม มีความอดทน นักเรียนคิดว่าทำไมแม่แมวถึงเดินหนีไปคะ ไหนใครตอบได้ หนึ่ง สอง หรือสาม คำตอบก็คือ แม่แมวมีความเมตตานั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่แมวมีความเมตตาต่อเจ้าลูกหนูทั้งหลายนะ ถ้าจับแม่เขากินแล้วลูกเขาก็คงไม่รอดก็คงจะตายไปด้วยนะคะ เพราะหนูก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกันนะคะ เราไปข้อสามสิบกันเลยค่ะ ชุลีและเพื่อนๆช่วยกันเก็บขยะที่สนามเด็กเล่นภายในโรงเรียน จึงทำให้บริเวณนั้นสะอาดน่าอยู่ ข้อความนี้แสดงให้เห็นถึงสิ่งใดนะคะ ข้อหนึ่ง ความอดทน ข้อสอง ความสามัคคี ข้อสาม ความพยายาม นักเรียนคิดว่า พวกเขาเป็นอย่างไรคะ มีความอดทน มีความสามัคคี หรือมีความพยายามคะ คำตอบก็คือ มีความสามัคคีค่ะ เพราะว่าช่วยกันไปเก็บขยะจึงเป็นความสามัคคีของเด็กๆนะคะ ค่ะ การที่คุณครูมาเตรียมความพร้อมให้เด็กๆในครั้งนี้ครูแอมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจ และทำข้อสอบในปีการศึกษา หกเจ็ด นี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปของคุณครูจนจบ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือตอนหน้า ว่าคุณครูแอมจะมาเตรียมความพร้อมเรื่องอะไรให้เด็กๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ